สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไหมมีของที่จะมารีวิว มันคือรองเท้าที่แบบเป็นพลาสติกแบบสานๆนะคะ คือไหมอะซื้อมาจาก Shopee ในราคาแค่ 100 กว่าบาท ก็คือประมาณ 2 ใบแดงยังมีทอนนะคะ เขามีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะคะ ก็คือมีสีใส สีแดงแล้วก็สีดำแต่สีที่ไหมเลือกมาก็คือ สีแดงนั่นเอง เพราะถ้าเกิดรองเท้าไม่แดงเราก็จะไม่มีแรงเดินนะคะ ก็พยายามใส่ชุดมาให้เข้ากัน เพราะว่าจะรีวิวรองเท้าให้ทุกคนดูสำหรับรองเท้าคู่นี้นะคะ ควรจะเป็นคนที่มีหน้าเท้าที่แบบเรียวยาวนะคะ ไม่แนะนำสำหรับคนที่หน้าเท้าอ้วนว่าหน้าเท้าแบบกว้าง เท้าอ้วนเท้าป้อมอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะคะ ถ้าเกิดสมมติใครที่เท้าเรียวยาวก็จัดได้เลย เพราะว่ามันใส่แล้วมันสวยปังมากแล้วมันนิ่มมากๆ โอเค เดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันเลย และนี่ก็คือรองเท้าที่เราสั่งมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี่อย่างนี้เลยใส่แล้วแบบสวยมากพอดีมาก ส่วนตัวของไหมใส่รองเท้าเบอร์ 37 นะคะ เขามีหลายสีมากๆ นี่เลย คือแบบ น่ารักมาก อย่าลืมไปตามกันนะทุกคน